ตอนนี้ลูกพี่ส่งเรามาเที่ยวส่งเรามาลีเล็กจะมาทำอะไรที่นี่ฉันก็งงโดยหนือนกันไปกันมานะยัไม่ถึมานะแล้วก็อันนี้เคยติดพุดดิ้แท้จริงเไม่มีรสชาติอะไรเลยจิ้มแบบผูกอ่ะผูกมันก็โอเคนะรอวะสวัสดีครับลูกพี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่นิวเดลีค่ะมาทำอะไรที่นี่ฉันก็งโงเลยเหมือนกันตอนนี้ลูกพี่ส่งมาส่งเรามาเที่ยว uh huh. ส่งเรามารีแลกซ์แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศไงท่องเที่ยวต่างประเทศทริปแรกที่ลูกพี่ให้มาคือไปทีอินเดียค่ะ oh. สปีดเนสไหเอาไหมไมือทำไหมให้พี่อมดีกว่าค่ะท่าล้างมือไหมใช่ประมาณนั้น <c oughs> อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเขาทํามาให้แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกินดูว่าเป็นยังไงแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็คือนั่งตักแดดค่ะแต่ว่าอันนี้คือสติ๊กฟูดิแท้จริงอันนั้นเนี่ยเห็นน้ําขวดเดินไหมทุกคนขวดทั้งกินทั้งล้างใช่หรอใช่เลย้วไปถ่ายมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นลูกโดดอันนี้คืออะไรนะคะเมนูใช่ไปนี่นี่คือร้านตูดด้วยนะโอ้โหต้องหิว อืมันอย่างเดียวเลยไปกีนเมน์คุณลุงโต๊ะข้างล่างเขากินแล้วัุกคนอืมแป้งใช้ได้อันนี้มันอย่างเดียวเลยไม่ไดกลิ่นอะไรเลยหรือว่าเราต้องกินข้างล่างมันอีกวะอันนี้เป็นเต้าหู้ค่ะทุกคนเป็นกำลังใจอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกินด้วยกินด้วยกินด้วยนายเอกไปกำลังใจใเราดิเมื่อกี้พูดว่าเป็นกำลังใจพี่อุ้มแบบอ๋อพี่ไม่นอนเหรอวะไม่มีรสชาติอะไรเลยแต่ว่าถ้าไอเกีอีกนิดนึงน่าจะโอเค มาแล้วกลองไหมวิธีกินยังนะไงนะจิ้มวันนี้่จิ้แมแบบผูกอ่ะผูกเออตักอันนี้เอออ,อืมอ่ะกินเหมือนซีอิ๊วขาว<ม>ช่วยแบบคอนสึคอสึกแล้วมันจะมีเหงื่อไม่นิ่มันแต่ก็ไม่ได้ยากนะมันก็โอเคนะนเดีนะ๋ยวเดีนะ๋ยวลองอันนี้นะอันนี้มันแบบกระไส้อันนี้มีไส้ห่า ผัดช oh. okay. oh, okay. oh, like ีไทยพี่เขาบอกเลยผัดชีไทยก่อนการดิบนะการดิบเบรคไปแดนการดิบเบรอ๋อโอเคโอเคขนมปังกระเทียมมะเร็วอ๋อไม่รสชาติหรมันสม่นั่นอร่อยอ่ะก็บอกแล้วว่ามันสมมันคือแบบนี้ยอันนี้มันมันเฉยเหมือนเราติดรถจักรปึ้งรู้มากหอมขิงสดแดงอ่ะใส่เกลือแล้วอร่อยหลอวะ